ครับใจขังเจ้าก็เป็นนิยายเรื่องใจขังเจ้าครับบังเอิญว่าเป็นนิยายที่แบบ ค่อนข้างมีคนชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยหยิบจับเรื่องนี้มาถ่ายทอด เรา ถ่ายทอดบทบาทของพันแสง กับแม่หญิงชวลา ขุนแสงผานหรือพันแสงเนี่ยครับเวลาอ่านบทปุ๊บตอนที่อ่านนิยาย เห็นหน้าพี่แบร์ปรากฏขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นก็เลยรีบโทรหาพี่อาผู้จัดการพี่แบร์ทันทีบอกเนี่ยพี่แบร์เนี่ยพี่อามีแบบบทนึงอยากให้แบร์เล่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยได้พี่แบร์มาเป็นขุนแสงผาน ส่วนชวลาเนี่ยก็ได้น้องพายมา น้องพายเนี่ย ผมเคยทำงานกับพายตั้งแต่เรื่องทุ่งเสน่หา แล้วก็หนึ่ง เขาเหมาะกับชวลานะครับเพราะว่าหนึ่งหน้าไทยๆ ตัวเล็กๆดูบอบบางแต่จริงข้างในเขาว่า strong ครับ ก็เลยได้เป็นคู่ใหม่อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วยิ่งเวลามาเวิร์กช็อปมาเล่น ด้วยกันเนี่ยแบบว่าเคมีมาเต็มเลย เพราะว่าสองคนเป็นคนที่ เหมือนเขา open mind อะครับเวลาเล่นนะครับเขาเป็นพันแสงจริงๆเขาเป็นชวลาจริงๆ พอวันหนึ่งที่ทั้งคู่เปิดใจอะ เคมีก็มาเลยขณะที่ตอนแรกที่แบบว่ายังไม่เปิดใจกันอะไรเงี้ยมันก็จะสนุกในแง่ของการแบบ งอนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะเบาะแวงจิกกัดกันอะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็ เป็นอะไรที่ร่วมงานแล้วก็สนุก แล้วก็ด้านงาน production เราก็อยากทำให้มันแบบว่า เราเล่าเป็นอโยธยา multiverse นะครับ คือเป็นอโยธยาที่ แง่มุมหนึ่งของอโยธยาอีกมุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่ยังมีคาถาอาคม เราก็เลยพยายามที่จะเซตฉากต่างๆให้มันมีดีไซน์ซึ่งแบบว่าแปลกตา เนื่องจากว่าเราตั้งใจให้เป็น multiverse อยู่แล้วเนาะ ก็เลยทำให้ดูแปลกตาทำให้ดูแบบว่าพยายามหา location ซึ่งแบบว่า ดูแล้วแบบโหอะไรอย่างเงี้ยครับพยายามหา location ซึ่ง ก็ดีครับก็สนุกสนานดีในการถ่ายทำครับ